สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดอจทป สี่ นะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบเก้า นั่นเอง ในหน้าที่ ห้าสิบเก้า นี้ก็จะมี สอง ข้อค่ะ ข้อแรกก่อนเลยเป็นข้อที่ หก เนาะเขาบอกว่าให้เราเขียนคำจากความหมายที่กำหนดนะคะ เขียนคำจากความหมายที่กำหนดเขาก็เอาความหมายมาให้เราทั้งหมด เจ็ด ความหมายด้วยกัน แล้วเขาก็จะมีคำขึ้นต้นพยางค์ข้างหน้านะคะ ใบ้ให้เรานิดนึงเนาะ แล้วก็ให้เราตอบนั่นเองนะคะว่าจะเป็นคำว่าอะไร อ่ะ ไปดูกันที่อันแรก เป็นการละเล่นของเด็กไทยชนิดนึงค่ะ มีชื่อว่าหมากอะไรเอ่ย หมากเก็บใช่ไหมคะ อ่ะ มาเก็บก็เขียนเก็บไปแบบเนี้ย เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจเนาะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อที่สองนะคะ คำที่แปลว่าเสียเปรียบ หรือว่าคำที่แปลว่าเป็นรอง เบี้ยอะไรเอ่ย เบี้ยใต้ถุนร้านไหมไม่ใช่นะคะ เขาเรียกว่าเบี้ยล่างค่ะ เบี้ยล่าง เบี้ยล่างเนี่ยเขาจะมีความหมายว่าเสียเปรียบหรือว่าเป็นรอง เธอเป็นเบี้ยล่างของฉัน ก็คือหมายความว่าเธอเสียเปรียบฉัน เธอเอ่อเป็นรองฉันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สาม คำนี้จะแปลว่าบาดหมางใจกัน เออ หมางใจกันก็คือไม่ถูกกัน ไม่ถูกก็คือผิด ผิดอะไรอะ ผิดใจค่ะ ผิดใจกัน อะไรแบบนี้ อันนี้จอจานนะ ผิดใจ อ่ะ ต่อมาค่ะ ทำให้กลับเจริญงอกงาม ทำให้กลับมาเจริญงอกงามใช่ไหม ฟื้นอะไร ฟื้นคืนชีพเหรอ ฟื้นชีวิตเหรอ ไม่ใช่นะคะ มันคือฟื้น ไหนลองนึกซิ มีฟื้นอะไรบ้าง ฟื้นฟูนะคะ ฟื้นนะ for fun ออกเสียงว่าฟื้นนะคะ โอเค ต่อมาข้อที่ห้าค่ะ ความหมายที่ห้า เครื่องสำหรับขีดเขียนชนิดหนึ่ง เครื่องสำหรับขีดเขียนชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าปากอะไรเอ่ย ปาก ไม่ใช่ดินสอนะคะ ปากกาใช่ไหม ปากนกไหมก็ไม่ใช่นะคะ ปากกาเนาะ ต่อมาค่ะ มีท่าทางดีเหมาะสม เฮ้ย คนนี้ดูมีท่าทางดีเหมาะสมนะ โอ้ยพูดยาวไปไม่เอา คนไทยจะพูดว่าเข้าอะไรเอ่ย เข้าท่าใช่ไหมคะ เธอดูเข้าท่าดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเธอดูเหมาะสมดีนะ นะคะ แบบนี้เนาะที่เขาจะชอบบอกว่าไม่เข้าท่าสิไม่ใช่เรืออะไรแบบนั้นนะคะ แต่เข้าท่าหมายความว่าเหมาะสมนั่นเอง ต่อมาสุดท้ายค่ะ อันที่เจ็ด เครื่องคาดเอวชนิดหนึ่ง เครื่องคาดเอวชนิดหนึ่ง เข็มอะไร เข็มกลัดเหรอ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ หรือว่าเข็มอะไร เข็มขัดนั่นเอง คาดอยู่เอวที่เราใส่อยู่เอวนะคะ เขาเรียกเข็มขัดเนาะ โอเคนะคะ ผ่านไปแล้ว ข้อหก ผ่านไป ต่อมามาดูข้อที่เจ็ด ไประบายสีกันดีกว่า ระบายสีลูกโป่งตามที่กำหนดค่ะ ระบายสีลูกโป่งตามที่กำหนด เขากำหนดมาให้ว่าลูกโป่งที่เป็นคำนามให้ระบายเป็นสีอะไร สีแดงนะ ให้ระบายเป็นสีแดง ลูกโป่งที่มีคำกริยาให้ระบายเป็นสีเขียว ลูกโป่งที่มีคำสรรพนามค่ะ ให้ระบายเป็นสีฟ้า ลูกโป่งที่มีคำวิเศษให้ระบายเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะอ่ะเรามีสาม สี่สีใช่ไหมคือสีแดง สีฟ้า สีเขียว และสีเหลืองที่เราต้องระบายตาม ชนิดของคำนะคะ ไม่ใช่ตามประเภทเออตามประเภทก็ได้นะคะสำหรับลูกโป่งที่มีข้อความให้ดูคำที่ขีดเส้นใต้ค่ะ บางอันที่เขาอาจจะให้เป็นข้อความมาเขาก็จะขีดเส้นใต้ เราก็ไปดูว่าอันนั้นเป็นคำชนิดไหนเนาะโอเคนะคะเราจะไปไล่ดูลูกโป่งทีละลูกกันดีกว่าเนาะไปดูกันที่อันแรกค่ะ นี่ถ้าสมมุติเขาให้เป็นข้อความมาเขาก็จะขีดเส้นใต้คำค่ะ อย่างเช่น ขนมที่คุณแม่ทำเอง ขนมที่คุณแม่ทำเองคำว่าที่ในที่นี้คือมันใช้แทนคำว่าขนมใช่ไหมคะ ว่าขนม ขนมเนี่ยคุณแม่ทำเอง แต่มันเหมือนมันแทนอีกทีนึงว่าขนมขนมที่คุณแม่ทำเองแบบนี้นะคะ คือที่เนี่ยแทนขนม เพราะฉะนั้นที่แทนชื่อของสิ่งสิ่งหนึ่งก็ต้องเป็นคำสรรพนาม ซึ่งคำสรรพนามต้องระบายสี ฟ้า เพราะฉะนั้นลูกโป่งลูกนี้เราจะระบายเป็นสีฟ้าอ่ะทุกคนระบายสีฟ้าเลยนะคะ ระบายสีฟ้าปื๊บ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  อันนี้ระบายสีฟ้าไปเรียบร้อยนะคะปึ้งอ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะอาจจะออกจากเส้นไปบ้างนะคะ ต่อมาคำว่าเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ เชียงใหม่เป็นชื่อจังหวัดใช่หรือไม่ ชื่อจังหวัดบอกแล้วว่าถ้าเป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของเนี่ยจะเป็นคำนามนะคะ นามก็เหมือนชื่อใช่ไหมนามแปลว่าชื่อ เพราะฉะนั้นคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อสถานที่เหมือนกันก็คือชื่อจังหวัด เพราะฉะนั้นก็ระบายสีแดงไปเลย เชียงใหม่นะคะ เป็นคำนามแบบไหน นามแบบเฉพาะเจาะจงหรือไม่เฉพาะเจาะจงเอ่ย เฉพาะเจาะจงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นชื่อจังหวัดเลยนะคะ โอเค ต่อมา ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เป็นคำที่ใช้เรียกไหม ใช่นะคะ เราใช้เรียกชื่อธรรมชาติชนิดหนึ่งที่เป็นต้นสูงๆขึ้นว่าต้นไม้ เพราะฉะนั้นระบายเป็นสีแดงค่ะ ถามว่านี้เฉพาะเจาะจงไหมคำว่าต้นไม้ ต้นไม้ไม่ใช่คำที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าเฉพาะเจาะจงเราอาจจะมีชื่อของเขาเช่นต้นมะม่วงต้นมะขามต้นมะนาว อันเนี้ยเรียกว่านามที่เฉพาะเจาะจง แต่ถ้าต้นไม้เฉยๆเนี่ยไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ต่อมาไปดูคำว่าท่านกัน คำว่าท่านค่ะท่าน ท่านเป็นคำอะไร ท่านเป็นคำที่เราใช้เรียกแทนคนที่อาจจะมีอาวุโสกว่าเราคืออายุมากกว่าเราหรือว่ายศใหญ่กว่าเราอะไรประมาณนั้นนะคะ ผู้ใหญ่นั่นเองอะเราใช้เรียกผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แทนผู้ใหญ่ว่าท่าน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นคำที่ใช้เรียกแทนชื่อเนี่ยเราก็จะใช้เป็นคำเรียกเป็นคำสรรพนามนั่นเองนะคะ ใช้แทนชื่อก็คือคำสรรพนาม ก็ระบายสีฟ้าไปนะคะ ต่อมาคำว่าเตี้ยค่ะคำว่าเตี้ยเป็นไงมันบอกลักษณะของเอ่อคนอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้ใช่ไหมเสาไฟฟ้าเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยเสาหลักกิโลเตี้ยอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า บอกขนาดของสิ่งของบอกลักษณะของคนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคำวิเศษค่ะ วิเศษเนาะเราก็จะระบายเป็นสี เหลืองไปเลยนะคะวิเศษนี่เขาก็จะมีหน้าที่ไปช่วยขยายนะคะประโยคให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับวิเศษ ขึ้นมาดูคำว่าเร็วเร็วก็เหมือนกันนะคะแสดงให้เห็นอากัปกิริยาการทำสิ่งต่างๆด้วยอาการที่มันรวดเร็วนั่นเองวิ่งถ้าเราบอกว่าฉันวิ่งเข้าใจแต่ถ้าบอกว่าฉันวิ่งเร็วแปลว่าฉันไม่ได้วิ่งธรรมดาละถ้าบอกว่าฉันวิ่งอ่ะอาจจะวิ่งเร็วหรือวิ่งช้าหรือวิ่งเฉยๆแต่ถ้าบอกว่าฉันวิ่งเร็วแปลว่าคนนั้นอาจจะวิ่งเร็วมากๆนะคะคือให้มันมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นจำได้นะคำวิเศษนะคะ ต่อมา คำว่าเห็นค่ะเห็นเห็นคืออาการการกระทำใช่ไหมอาการการกระทำอย่างหนึ่ง เมื่อเป็นคำที่แสดงถึงอาการการกระทำนะคะมันก็คือคำกริยาดังนั้นเราจะระบายคำว่าเห็นเป็นสีเขียวกันนะคะ สีเขียวแบบนี้เลยต่อมานะคะคำว่า ลงมาดูประโยคข้างล่างเป็นข้อความนะคะเธอซื้ออะไร เธอซื้ออะไรใช่ไหมคำว่าอะไรที่เขาขีดเส้นใต้นั่นเองนะคะคำว่าอะไรไงคำว่าอะไรนะคะซึ่งอะไรเนี่ยมันใช้เป็นคำถามนะคะเพราะฉะนั้นจัดเป็นอะไรนามสรรพนามกริยาหรือวิเศษจัดเป็นสรรพนามนะคะในประเภทของปริชาสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้เป็นคำถามเพราะฉะนั้นเราก็จะระบายเป็นสีฟ้านะคะเพราะว่ามันเป็นคำสรรพนามสรรพนามเขาให้ระบายสีฟ้าเราก็ระบายสีฟ้าลงไปเลย แบบนี้นะคะ ต่อมาเห็นคำข้างๆหรือไม่คำว่าข้างหน้าใช่ไหมคะข้างหน้าก็คือใช้บอกสถานที่นะแต่ไม่ได้ใช้เรียกชื่อสถานที่ใช้บอกเฉยๆระบุบอกลักษณะเฉยๆนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นคำวิเศษนะคะก็คือเอาไว้ขยายคำหรือข้อความต่างๆนะคะอย่างเช่นรถจอดอยู่ข้างหน้าแบบนี้ จะแสดงให้เห็นว่ารถจอดอยู่ข้างไหนรถก็จอดอยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะโอเคต่อมาคำว่าเหมือนคำว่าเหมือนมันเป็นคำอะไรมันเป็นคำที่แสดงอาการอย่างหนึ่งนะคะที่เปรียบเทียบคนกับสิ่งของคนกับอะไรก็ว่าไปนะคะเหมือนมันก็จัดเป็นคำกริยานั่นเองนะคะเป็นกริยาชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันเหมือนที่เราเคยทำแบบฝึกหัดผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่าไหล ไหลน้ำไหลอะไรแบบนี้ใช่ไหมน้ำไหลมันเป็นการแสดงอาการการกระทำของ น้ำเพราะฉะนั้นคำว่าไหลค่ะมันเป็นคำกริยาเราก็จะระบายสีเขียวต่อไปเลย ระบายสีเขียวต่อมาคำว่าเธอเห็นคำว่าเธอใช่ไหมเธอตรงนี้นะคะเป็นคำที่ใช้เรียกแทนชื่อคนนะคะเราก็จะระบายเป็นสีอะไรแทนชื่อคนระบายเป็นสีฟ้านะคะคือคำสรรพนามนั่นเอง ระบายสีฟ้าลงไปแบบนี้ ต่อมานะคะคำว่า ควร คำว่าควรค่ะ มันเป็นคำกริยาชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคำกริยาที่ช่วยกริยาหลัก อันนี้เป็นกริยาช่วยนะคะ หรือว่ากริยานุเคราะห์นั่นเองนะคะ เธอควรจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้เนาะ ตัวอย่างประโยคของเขานะคะ ต่อมาครูนพรัตน์ ครูนพรัตน์เป็นชื่อเฉพาะเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นชื่อเฉพาะแปลว่ามันก็ต้องเป็นคำนามอย่างแน่นอน ก็ระบายสีแดงลงไปได้เลยนะคะ ปึ๊บ ถ้าเป็นชื่อคนหรือว่าชื่ออะไรที่มันเฉพาะเนี่ย ให้ทุกคนระบายสีแดงได้เลย เพราะว่ามันเป็นคำนามแน่นอนนะคะ และสุดท้ายคำว่าสัตว์ คำว่าสัตว์มันเป็นใช้เรียกสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ รวมๆกันว่าสัตว์เป็นคำนามชนิดหนึ่ง ก็คือชนิดแบบ ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ หรือว่านามสามัญ สามัญนามนั่นแหละนะคะ ก็คือเรียกรวมๆเลย แต่ว่าถ้าสมมุติ เราเรียกเป็นไก่ เป็นนก เป็นหนู เป็นปูอะไรแบบนี้ อันนี้คือวิสามัญนะคะ ก็คือนามที่เฉพาะเจาะจงลงไปนอกเหนือจากสัตว์ธรรมดานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือลูกโป่งที่เราระบายเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะคะ ส่วนนั้นข้างบนก็มีแค่เจ็ดคำแค่นี้เองในหน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ หกสิบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย